เมนูวันนี้จ้า อาหารทะเลฉลองต้อนรับปีใหม่จ้า กุ้งขาว กุ้งลายเสือ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ หอยเชลล์ป่ะจ้ะปลาหมึก เราก็จะจะนึ่งข้าวโพดกับหอยเชลล์ก่อนจ้า เพราะว่าหม้อเราเล็กนะจ้ะเนาะ หม้อเราเล็กนิดเดียวเราก็เลยต้องนึ่งทีละส่วนก่อนเนาะ ใส่เนยลงไปนะจ๊ะ ใส่เนยเลย ใส่กระเทียมสับจ้ะ กระเทียมสับห้าถึงหกกีบจ้ะ กระเทียมจีนเนาะ ผัดกระเทียมได้สักระยะหนึ่งแล้วจ้ะบ่ต้องให้มันเหลืองนะจ้ะ เติมซอสพริกอะซอสพริกศรีราชาไปเลยจ้ะ ประมาณสามช้อนเนาะ เพราะว่าอ๋อเฮ็ดหลาย สามสี่ช้อนเลยนะ ตามด้วยพริกเผาจ้ะ พริกเผาก็สามช้อนเลย ซีอิ๊วขาวจ้ะ เท่ากันจ้ะ สามผงปาปริก้าจ้ะ สามเหมือนกันจ้ะ น้ำตาลสาม ผงปรุงรสหนึ่งสองช้อนชาจ้ะ พริกไทยนะจ๊ะ พริกไทยประมาณสองสองช้อนชานะจ๊ะเขาเอิ้นวิปปิ้งครีมบ่บ้านเขาก็ใส่นมคาร์เนชั่นเนาะนี่เลยตามด้วยผงออริกาโน่นะจ๊ะ เพื่อความหอม วางหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะเริ่มใส่เลยจ้า กุ้งถัง ถังจริงๆ กุ้งถาดจ้ะ อืมช่ำๆ ตามด้วยต้นหอมจ้า นี่เลย ต้นหอมโรยหน้าหน่อย เสร็จแล้วจ้า ทะเลถัง ฉ่ำๆถาดใหญ่ๆ ทะเลถาดจ้ะ ใหญ่มาก ทะเลถาดจ้า ทะเลถาดแซ่บๆ อืม น้ำข้นๆฉ่ำๆเลยจ้ะ